สวัสดีครับพี่ท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา150 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ200 บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจตรงไหนครับผมสำหรับ EP นี้มีมาให้เลือกกันอยู่ประมาณ40รายการนะพี่นะเดี๋ยวลองเลือกลองจับคู่กันดูครับผมวันนี้ จะมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับผมนี่ก็จะเป็น พระเชียงรุ้งนะพี่นะเนี่ย เป็นพระเชียงรุ้งครับผมเนี่ยรายการที่1นะพี่นะถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะพี่นะ2องค์200 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยครับผมนี่จะเป็นพระเชียงรุ้งรายการที่1นะพี่นะ นะครับ นี่ครับ นี่150 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นรายการที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อเดิมรายการที่2ครับผม ครับองค์นี้รายการที่2ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3อาจจะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนครับผมเนี่ยรายการที่3สร้างเพื่อบำรุงขวัญข้าราชการตำรวจน้ำนะพี่นะในปี2520ครับผมรายการที่3ครับผม นี่ครับนี่ ตรงนี้รายการที่3นะ ต่อไปเป็นรายการที่4จะเป็นเจ้าสัว หินหยกแกะวัดเวรุราชิน หลวงพ่อคูณปลุกเสกนะ รุ่นนี้ นี่ ตรงนี้รายการที่4ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่4ครับผม ต่อไปเป็น พระกิ่งหลวงปู่ขาวอนาลโยรายการที่5นี่ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ขาวอนาลโยรายการที่5ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่5นะพี่นะ ต่อไปเป็นรายการที่6เป็นเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะครับผมนี่ รายการที่6เป็นเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะ นี่ครับ รายการที่6ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่7จะเป็นพระซุ้มกอครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่7ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่8เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักครับผมนี่ รายการที่8ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่8ครับผม ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดรายการที่9ครับองค์นี้รายการที่9ครับผม ต่อไปเป็นพระ25ศตวรรษรายการที่10 นี่ครับองค์นี้รายการที่10ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่11จะเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเกษมครับผมนี่ รายการที่11ครับผม นี่ครับ นี่ รายการที่11นะ ครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่12นี่ครับรายการที่12ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่13เป็นเหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งครับผม ครับ ตรงนี้รายการที่13ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่14เป็นพระผงกระดูกผีครับผม รายการที่14นี่ครับองค์นี้รายการที่14ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่15เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกันครับผมนี่ ครับองค์นี้รายการที่15ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่16จะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวด รู้สึกจะเป็นของอาจารย์นองรุ่นสร้างเจดีย์นะรุ่นเนี้ย นะครับนี่ องค์นี้รายการที่16ครับผมนี่ นะครับ ต่อไปเป็นพระพิมพ์กุศะหลวงปู่เผือกรายการที่17นี่ครับผมนี่ รายการที่17ครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่18นะครับองค์นี้รายการที่18นะพี่นะ นะครับต่อไปเป็นพระกีบบัวรายการที่19องค์นี้ จะมีหักข้างในนะเนี่ยใช่ไหม เนี่ย องค์เนี่ย เป็นพระกีบบัวรายการที่19ครับผมนี่ เรียมวินเทจมาแบบนี้เลยนะ นี่ครับ ในองค์นี้รายการที่19ครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่20ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่20ครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหล่อใบเสมาหลวงพ่อเงินวัดไทยน้ำรายการที่21ครับ นะครับองค์นี้รายการที่21ครับผมเนี่ย ต่อไปเป็นพระผงสุพรรณรายการที่22จะเป็นพิมพ์ผงสุพรรณนะจะเป็นเนื้อโซนผงน้ำมันนะเนี่ย องค์เนี้ย รายการที่22นะพี่นะองค์นี้ นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่22ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่23นี่จะเป็นพระผงหลวงพ่อทบครับผมนี่ รุ่นสร้างหลวงพ่อทบองค์ใหญ่นะพี่นะ นี่ รายการที่23ครับผม รุ่นสร้างหลวงพ่อทบองค์ใหญ่นะนี่ รายการที่23ครับผมรายการนี้ ต่อไปเป็นพระสมเด็จ วัดพระพุทธบาทสระบุรีรายการที่24นี่ สมเด็จ วัดพระพุทธบาทสระบุรีนะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับ องค์นี้รายการที่24ครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่25นะครับองค์นี้รายการที่25ครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่26ครับผม นะครับองค์นี้รายการที่26ครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่27เนี่ยจะเป็นปิดตาพิมพ์ปั้นครับผมเนี่ย รายการที่27นะ นะครับนี่ครับองค์นี้รายการที่27ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่28จะเป็น รูปหล่อหลวงปู่แหวนครับผมนี่ รูปหล่อหลวงปู่แหวนรายการที่28ครับผม นี่องค์นี้รายการที่28ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่29เป็นเหรียญหลวงพ่อทบครับผมนี่ นะครับ เหรียญนี้รายการที่29ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่30จะเป็นพระหลวงพ่อโสธรปี30นะนี่ รายการที่30ครับผม เป็นกิ่งหลวงพ่อโสธรปี30นะครับองค์นี้รายการที่30ครับผม ต่อไปเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำรายการที่31นี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนี่ นะครับ รายการที่31นะเป็นนั่งช้างครับผมนี่ ครับวัดท้ายน้ำ นี่ องค์นี้รายการที่31นะ ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่32แต่องค์นี้หน้าเขาจะโดนมานะครับผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย องค์นี้รายการที่32ครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่33 นะครับองค์นี้รายการที่33ครับผม ต่อไปเป็นปิดตาวัดโคนอนรายการที่34ปิดตาวัดโคนอนรายการที่34ครับผมรายการนี้ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟรายการที่35นี่ครับองค์นี้รายการที่35ครับผม ต่อไปเป็นรูปเป็นพระผงหลวงพ่อเงินรายการที่36ครับผม นะครับองค์นี้รายการที่36ครับผมเนี่ย ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่37นะครับองค์นี้รายการที่37ครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดนว่ารายการที่38ครับผม ครับองค์นี้รายการที่38ครับผมเนี่ย ต่อไปเป็นพระพิมพ์เปิดโลกรายการที่39พระพิมพ์เปิดโลกเนื้อดินนะพี่นะ นี่รายการที่39ครับผม นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่39ครับผมต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่40ก็จะเป็นประคำนะพี่นะนี่เป็นประคำ1เส้นครับผม1เส้นเลยนะเนี่ยเป็นประคำแบบนี้เลยนะ เนี่ยยาวอยู่นะครับผมเนี่ย สวมคอได้สบายเลยนะพี่นะ เป็นประคำแบบ น่าจะเป็นแบบเม็ดประมาณแบบเนี้ย เนี่ย นะครับ เนี่ย จะเป็นเม็ดประมาณแบบนี้นะพี่นะ เนี่ย องค์นี้รายการที่40นะเนี่ยนะเป็นประคำ1เส้นเลยครับผมเนี่ย นะครับ นี่ ประคำ1เส้นแบบนี้เลยนะนี่รายการที่40ครับผม ใส่ถุงไว้ให้ก่อน แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ